ซึ่งตอนนี้แดนชำระบาปเขาได้เป็นคนโดดวันเนี้ยขอดูเบอร์หน่อยก็แล้วกัน โอ้เบอร์หนึ่งโดดเหรอ ตอนแรกผมก็นึกว่าผมได้เป็นคนโดดนะเนี่ย ไม่เป็นไร เพื่อนเป็นคนโดดเพื่อนก็ลงตรงจุดดีๆก็แล้วกันนะครับผม ลงตรงไหนอะเหรอ ก็คือ ลงตรงที่มันไม่ค่อยมีคนอะพูดอย่างง่ายๆให้เข้าใจเลยอะ ถ้าลงตรงมีคนอะ <laughs> ซึ่งผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะ เวลาลงตรงมีคนอะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า ผม ไม่ปลาบปลื้มจริงๆ ทำไมอะเหรอ ก็เพราะผมชอบตายคนแรกของตีนั่นเองนะครับผม ซึ่งผมไม่อยากดูเพื่อนเล่นแล้วอะเนาะ เล่นทีไรแล้วตายคนแรกตลอดเลยอะไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันตายแบบว่าคนสุดท้ายของทีมสักกะที แต่มันก็ตายคนแรกตลอดเนาะ เราลงบริเวณนี้หวังว่าจะไม่มีคนนะ ไปฟาร์มยาวๆเลยก็แล้วกัน ซึ่งดีหนึ่งอย่างคือเพื่อนไม่ตามมาฟาร์มตรงจุดเดียวกับเรานั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนตามมาฟาร์มตรงจุดเดียวกับผมนะ ผมบอกเลยว่า ผมน้อยแน่น้อยเพื่อนสุดๆเลยเพราะว่าการเก็บของของผม มันไม่ได้แบบว่าเก็บไวอะไรขนาดนั้นเข้าใจใช่ไหม หรือผมจะเล่น ลูกซองดีวะไม่เอาดีกว่า เฮ้ย ขอเก็บกระสุนลูกซองแล้วกัน ไม่แน่อาจจะแบบว่ากลับไปเล่นลูกซองก็เป็นไปได้นั่นเองนะครับ หมายถึงตัวผมนะ แต่ตอนนี้ผมขอใช้ เอ็ม พี สี่สิบ ก่อนก็แล้วกัน ถ้าเจอลูกซองยาวหรือลูกซองที่มันดีกว่านี้ อาจจะแบบว่า ไม่ใช้ เอ็ม พี สี่สิบ ก็เป็นไปได้นั่นเองนะครับผม เอาว่ะ ตอนนี้เราไม่ได้ตายคนแรกแล้วว่ะ ถือว่าโอเคหน่อยก็แล้วกัน นึกว่าจะตายคนแรกอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย แล้วเพื่อนเจอคน เพื่อนบวกกันยับยับเลยอ่ะ ซึ่งผมคิดว่าการที่เราไม่เจอคนมันก็เป็นส่งผลดีกับเราด้วยนั่นเองนะครับผม ส่งผลดียังไงก็คือแบบว่าไม่ตายก่อนคนอื่นในตี้เรานั่นเองนะครับผมตอนนี้ เราก็ฟาร์มของไปแบบชิวๆ สกาหนึ่งขีดเล่นดีกว่า ปืนไหนที่แบบว่าทำให้เราสามารถได้คิวแล้วก็ต้อง เก็บนำมาใช้นั่นเองนะครับผม โอ้แล้วกระเป๋าเต็มไว้ซะเหลือเกิน มีกระเป๋าสามให้เก็บบ้างไหมครับเนี่ย เฮ้ย หรือว่าผมจะใช้ไม้เจ็ดอยู่วะ ลองดูไหม หรือจะลองใช้ ไม่เอาดีกว่า ใช้ไม้เจ็ดเนี่ยแหละเนาะ ตอนแรกผมก็คำนึงอยู่ว่าผมจะใช้ เอ็ม พี สี่สิบ ดีหรือว่าไม้เจ็ดดี แต่ผมคิดว่า ต่อให้มันเป็นลูกซองยังไงมันก็ต้องแรงกว่าปืนลูดใช่ไหมล่ะ เพราะเรามันไม่ได้เป็นคนแบบว่ามีสเต็ปหรือว่าชั้นเชิงในการยิงหรือว่าในการเล่นนั่นเองนะครับผม เราต้องใช้ damage เป็นส่วนมากเพื่อให้ได้ kill หรือว่าเก็บชัยชนะนั่นเองนะครับผม เราเลยจำเป็นที่ต้องใช้ลูกซองนะครับ รอบนี้ โอ้ย เหลือสองคนสุดท้ายแล้ววะ แต่ตอนนี้คือแบบว่าเราไม่เจอผู้คนก็ถือว่าดีสักเท่าไหร่แล้วแหละ ฟาร์มของชิวๆแต่ผมคิดว่าผมจะไปชุบเพื่อนก่อนก็แล้วกัน ไม่รู้ว่าเหรียญสี่ร้อยเราจะพอให้ชุบเพื่อนหรือเปล่านะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ตู้มันเป็นอะไรไม่รู้นะ บัตรสี่ร้อยมันไม่ให้ชุบแล้วมันมีเวลาของมันอะมันไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะแต่ก่อนมันสามารถชุบได้ทั้งบัตรหกร้อยหรือสี่ร้อยเดี๋ยวนี้มันชุบได้หกร้อยอย่างเดียวนานๆทีจะชุบสี่ร้อยได้ แต่ดีหน่อยตอนนี้ชุบสี่ร้อยได้แล้วนั่นเอง เอ้ย ฟาร์มาสสามขีด ลองเล่นบ้างแล้วกัน ซึ่งต่อให้เราคิดว่าเราเล่นฟาร์มัสไม่ถนัดก็เหอะ ตอนนี้เหมือนว่าผมจะเห็นกระเป๋าสามอยู่บริเวณด้านบนนี้นั่นเองนะครับผม นี่ไง นึกว่าแบบว่า ภาพมันหลอกนั่นเอง ภาพมันหลอกคืออะไร เวลาเราวิ่งไปใกล้ๆอะไรของดีๆ มันมักจะแบบว่า โชว์ของที่จะให้เราเก็บนั่นเอง โอ้ผมจะตั้งกับดักระเบิดผมเผลอไปตั้งไว้วอลเฉยเลย โทษทีครับ พอดีว่ามันรีบหรือว่ามันลนไปหน่อยนั่นเอง ตอนนี้ ยังไม่มีผู้คนมาบริเวณนี้ใช่ไหมเนี่ย ผมก็โดดลงไปก่อนก็แล้วกัน ผมคิดว่าไม่น่าที่จะมีคนโง่หรอกมั้งขึ้นไปเหยียบกับดักระเบิดผมอะ <laughs> ผม สุ่มมาแรงแดงทั้งนั้นเลยเนี่ย อุ้ยเพื่อนโดนยิงเพื่อนโดนยิงเพื่อนโดนยิง เพื่อนระวังตายนะเพื่อน เพื่อนระวังตาย เดี๋ยวเราช่วย ไอ้เบอร์สามมาช่วยเราหน่อยเพื่อนเบอร์สามอุ้ยเรียบร้อยแล้วเพื่อนร่วงว่ะ ผมไม่สามารถที่จะวิ่งไปชุบเพื่อนได้อะเบอร์สามไปชุบเพื่อนได้ไหม ผมคิดว่าเบอร์สามน่าจะไปชุบทันอยู่หรอก เดี๋ยวผมเป็นตัวแบบว่าคอยซุ่มยิงให้ก็แล้วกัน ให้เบอร์สามไปชุบ ถ้าเราไปชุบอ่ะ อาจจะแบบว่าสามารถชุบได้ก็จริงนะ แต่ผมคิดว่าไม่เสี่ยงดีกว่า เพราะว่าการที่เราไปชุบแล้วเราร่วงนี่ มันจะเป็นแบบว่าไม่ดีนั่นเองนะครับผม ไม่ดียังไงหรอ ก็คือ เราร่วงทีไรเพื่อนมักจะไม่ค่อยชุบเราขึ้นมานั่นเองนะครับผม ผมสังเกตหลายรอบแหละ เพื่อนทำไมชอบชุบคนอื่นก่อนเราวะ ซึ่ง เราก็ไม่ได้กากที่สุดในทีมด้วยซ้ำไปนะ แต่ละครั้งแต่ละครั้ง อย่างน้อยอ่ะต้องมีที่สามอ่ะ เออคือแบบว่า ไม่เคยได้ที่โหล่ของทีมสักทีอ่ะ นานๆทีจะได้นั่นเองนะครับผม แต่เพื่อนไม่ค่อยชุบเราอ่ะ เพื่อนดันไปชุบไอ้ที่โหล่ของทีมที่แบบว่าไม่ค่อยได้คิวนั่นเองนะครับผม ตอนนี้เราเจอชิปอัปเกรดเราก็เก็บมาก่อนก็แล้วกันเผื่อเราไปเจอลูกซองยาวนั่นเองเราจะได้แบบว่า ใช้ลูกซองยาวสามขีดในการยิงคนในระยะใกล้ๆนั่นเองนะครับผม ตอนนี้เพื่อนก็เกิดมาเป็นที่เรียบร้อยผม เก็บของก่อนก็แล้วกัน นี่ไง ขอเปลี่ยนเป็นปืน เอ็ม สิบสี่ ก็แล้วกัน ตอนนี้เราอัพเป็นสองขีดเป็นอย่างที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเรากระเป๋าสามเต็มอย่างไวเลยอะ อู้แล้วเพื่อนเจอคนกันง่ายกันวะ มาให้ผมเจอคนบ้างดี ผมอยากเจอคนแล้วอ่ะ พอดีว่า ผมอยากยิงคนแล้วตอนนี้คิดว่าผมน่าจะมีของพอที่จะสู้กับ ศัตรูหรือว่าฝั่งตรงข้ามได้แล้วอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผม ก็คือคนทั่วๆไปที่ไม่ใช่ฝั่งเดียวกับเราอ่ะ ฝั่งเดียวกับเรามันไม่สามารถยิงกันตายได้ใช่ไหมล่ะ แต่ตอนนี้ผมคิดว่า ผมต้อง วิ่งไปหาคนก่อนก็แล้วกัน บริเวณนี้ไม่มีคนเลยเหรอวะ ฮะ ถามหน่อยสิ มาให้ผมคิวซะโดยดี คนอยู่ไหนกันหมดครับเนี่ย ผมคิดว่าผมต้องวิ่งไปคนเดียวแล้วว่ะ ซึ่งต่อให้เราตาย ในเวลานี้เราก็ไม่ได้แปลว่าเราจะตายคนแรกของตี้อยู่แล้วแหละ เพราะมันมีคนตายคนแรกของตี้ไปแล้วนั่นเองนะครับผม ต่อให้เกิดใหม่ก็ถือว่าเรายังนับนะ ว่าคนที่ตายคนแรกคือใครนั่นเองนะครับผม ซึ่งในเกมนี้ดีหน่อยที่เราไม่ใช่คนแรกของตี้ในการตาย เฮ้ย คนอยู่ตรงไหนกันหมดครับเนี่ย หมอกมันก็เริ่มบีบแล้วนะเนี่ย ผมยังไม่เจอผู้คนสักคนเลยอะ มาให้ผมฆ่าซะด้วยดี ขอแบบว่า เจอในสายตาที่มันมองเห็นนะ ไม่ใช่แบบว่าวิ่งมาข้างหลังหรือว่าวิ่งมาตรงที่แบบว่าผมไม่ทันมองอะไรอย่างนั้น แล้วมาฆ่าผมตายอ่ะ คือผมไม่ชอบแบบนั้นเขาเรียกว่าหล่อยนั่นเองนะครับผม ไม่ชอบโดนหล่อยอะ แต่ผมชอบหล่อยคนอื่นมากกว่า <laughs> มันก็หล่อยเหมือนกันนั่นแหละ แต่คือเราโดนหล่อยคือเราไม่มีสิทธิ์ที่จะสู้นั่นเองนะครับผม บางทีไอ้พวกที่มีเก็บเสียงมันยิงเรา เราก็ไม่รู้ว่าจุดมันมาทางไหนนั่นเองนะครับผม เราก็เลยดูโง่ไปเลยนั่นเองนะครับผม ในการโดนยิงตาย แต่ตอนนี้เราต้องวิ่งไปในระยะใกล้ๆเพื่อนก่อนก็แล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย เบอร์สี่ เบอร์สี่ โดนยิงจากตรงไหนเพื่อน เรากำลังไปช่วย เรากำลังไปช่วยอยู่นี่เหรอจ๊ะ มีคนอยู่ตรงนี้ มีคนอยู่ตรงนี้ ผมถือ ปืนล้อก่อนเลยกันแล้วกัน เขาจะวิ่งมาบริเวณนี้เปล่าวะ หรือเขาไม่วิ่งมา หรือยังไง วิ่งมาสิครับ มาให้ผมยิงซะโดยดี ผมคิดว่าเขาไม่น่าที่จะวิ่งมาหรอกมั้ง ถ้าเขา วิ่งมาก็ดีอะดิ แต่ถ้าเขาไม่วิ่งมาผมจะใช้ เอ็ม หนึ่งสี่ สาดเข้าหัวก่อนเลยก็แล้วกัน โอ้ยเหลือนัดเดียวก็ตายแล้วเหรอครับเนี่ย ขอโทษนะเพื่อนที่เราลาดนายอะ <laughs> เพื่อนบอกกูยิงตั้งนานมึงยิงนัดเดียวตายเลยอะ ขอโทษทีครับเพื่อนเอ้ย ตอนนี้ เราจำเป็นที่ต้องได้คิวจริงๆว่ะ ถ้าเราไม่ได้คิวเราดูทรงแล้วอะเราน่าจะหยุดชิโร่อย่างแน่นอนนะเพื่อนเอ้ย วิ่งไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ จังหวะนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่า จะมีผู้คนอีกหรือเปล่า อยู่อยู่ไหนกันเอ่ยศัตรูจ๋า ยี่สิบคนสุดท้ายใช่ไหมรวมตี้เรา ถ้าไม่รวมตี้เราก็เหลือสิบหกคนสุดท้าย สิบหกคนสุดท้ายถ้าแบบว่าโถมตี้เรามาทีเดียว แล้วแบบมันช่วยเหลือกันยังไงตี้เราก็ไม่น่าจะที่จะไหวอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผมโอ้แล้วกล่องศพตรงนี้อย่างเยอะเลยครับผม เยอะเกินไปเปล่ากล่องศพอ่ะ ไม่ให้ผมฆ่าซะโดยดีอยู่ไหนกันเอ่ยเฮ้ยปืนอะไรวะเนี่ยสกาหนึ่งขีด ซึ่งเรามี เอ็ม สิบสี่ อยู่แล้ว เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สกานั่นเองนะครับผม ปืน เอ็ม สิบสี่ ของเรามัน damage แรงกว่าสกาอยู่แล้วแหละ เฮ้ยดูเหมือนว่าผมจะเจอคนตรง Air Drop มาให้ผมยิงซะเดดี วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเพื่อน ใช่ไหมวะ ผมคิดว่าผมไม่น่าที่จะตาฝาดหรอกมั้งที่มีคนอยู่ตรง Airdrop อะใช่ปะเฮ้ย ลองเล่นลูกซองยาวดีไหม กลับไปเอาลูกซองยาวดีกว่าเนาะ ต่อให้เราคิดว่าลูกซองยาวมันเป็นปืนที่ดีสำหรับเราแต่เราก็ควรเล่นนั่นเองนะครับผม ควรแบบว่ามีชิปอัปเกรดในการอัพเพื่อให้อัตราเร่งมันดีขึ้นนั่นเองนะครับผม วิ่งไปก่อนเลยก็แล้วกัน ทำไมเราต้องกระดกลิ้นด้วยวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเบอร์ไหนก็ได้ตามผมมาสักคนหนึ่งก็อย่างนี้ นี่ไง นี่ไง หนึ่งคน นี่ไง หนึ่งคน ผมลาด ผมไปลาดเลยละกันจังหวะนี้ ผมคิดว่าผมน่าจะลาดทัน แล้วเพื่อนวิ่งขึ้นมาแล้วอ่ะ เพื่อนจะวิ่งเข้าวงเพื่อนบอก กูเห็นจุดแดงๆ กูวิ่งเข้ามายิงก่อนก็แล้วกันล่วงหนึ่ง ซ้ำก่อนเลย ซ้ำก่อนเลย ผมซ้ำได้เปล่าวะ ซ้ำได้ โอเค ตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ นี่ไง ซ้ายมือ บริเวณซ้ายมือล่วงล่วงล่วงดิ ล่วง เออ เดี๋ยวผมชักลูกกระสุนแป๊บนึง แล้วก็ซ้ำได้สามคิวแล้ว มามามาจังหวะนี้ ชิวชิวคือเราสายหลอยอยู่แล้วเนาะ อยู่ไหนวะ นี่ไง หนึ่งตัว อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัว โอเค ขอโทษนะเพื่อนที่เราลาดนาย เราไม่ได้ตั้งใจลาดสักเท่าไหร่ แต่เราคิดว่าเราควรยิงเพื่อให้ตีเราเก็บชัยชนะให้ได้นั่นเอง โอ้โห ฟาร์มาสเขาแรงว่ะ ไม่ใช่ฟาร์มาสเขาแรงด้วยแหละ จังหวะเราวิ่งไปเรายังไม่ทันสังเกตเราโดนเขาต่อเลือดไปแล้วครึ่งหลอดนั่นเองนะครับผม ตอนนี้หวังว่าเจ้าเบอร์สามกับเบอร์สี่จะชุบเราขึ้นมาให้ได้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผม เพื่อนหนีเถอะ <laughs> เชื่อเรา ยังไงก็ต้องเข้าวงให้ได้ก่อน โอ้โห แล้วเบอร์สี่ก็ตาย เหลือเบอร์สาม เบอร์สาม หมอกบีบ ผมรายงานเลยผมพูดจังหวะนี้ ซึ่งการลงแรงคุณไม่ควรแบบว่าออกระยะเกมแบบนี้คือแบบว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีต่อเพื่อนร่วมทีมใช่ไหม คือออกกลางคันแบบเนี้ย ต่อให้มันไม่ได้ขึ้นว่าเน็ตหลุดหรือยังไงก็แล้วแต่เหมือนว่าคุณไม่ได้ตั้งใจที่จะเล่นนั่นเองนะครับผม ถ้าคุณตั้งใจที่จะเล่นจริงๆ คุณไม่ควรอยู่นิ่งแบบนี้เพื่อให้หมอกมันบีบ และให้เลือดคุณลดแบบนี้นั่นเองนะครับผม ผมบอกเลยต่อให้คุณกลับมายังไงก็ไม่น่าที่จะทันอย่างแน่นอน ยังไงก็ตายหมอก ผมพูดตรงๆเลยว่าเพื่อนทำแบบนี้มันไม่ถูกนะเว้ยเพื่อน ตายหมอกเลยนะ โอ้โห กลับมาก็ไม่ทันหรอก ต่อให้มีกล่องยาใหญ่ก็ไม่น่าที่จะทันนั่นไง กลับมาแล้ว เรียบร้อย ไม่ทันหรอกครับเพื่อน ปล่อยตายไปแล้ว ขอให้การรายงานครั้งนี้คุณโดนแบนไปอย่างน้อยสามวันเลย ไม่ทัน เรียบร้อย แล้วจะอยู่นิ่งเพื่ออะไรถามหน่อยสิเพื่อน ตี้เรากำลังคือแบบว่ามีลุ้นที่หนึ่งด้วยซ้ำไป แต่เพื่อนทำแบบนี้มันไม่ใช่เปล่าวะ เออ ในการมาอยู่นิ่งหรือว่าคุณโดนแม่ใช้หรือว่าโดนครอบครัวใช้หรือยังไง ผมไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ แต่การที่แบบว่าอยู่นิ่งอย่างนี้ โดยที่แบบว่าเหมือนว่าอาการโยนเกมมาพูดอย่างง่ายๆเลย มันเป็นส่งผลที่ไม่ดีต่อเพื่อนร่วมทีมในการลงแรง